แม่ชีมานะ ไอ้ควาย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ พบกับช่องเจียวไก่นะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Evil Nun เหมือนเดิมนะ ที่เราไม่ได้เล่นกันมานานมาก อ่า แล้ววันนี้เราจะทำภารกิจ ประกอบไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ โครงกระดูกนะให้เป็นรูปซาตาน มามาเรามาเริ่มกันนะฮะ ไป อันดับแรกนะ ใส่ฟิล นี่เขาถามว่าเสียงเป็นอะไร ไม่รู้ ที่รู้ๆรอแม่ชีมา เหมือนเดิม ซึ่งวันนี้เรากดเป็นโหมด hard โหมดยากนั่นแหละ ออกแสรงทำไมก็ไม่รู้ รอแม่ชีมานะ ไอ้ควาย ไอ้ย่า จังหวะนี้เราก็เข้าสู่โหมดนักพากย์นะครับ อ่า แล้วก็เกิดวันที่สองนะ หลังจากที่เราโดนทุบไปนะ อ่า พอเราเกิดมาปุ๊บ เราเปิดช่องท่อปืมเรียบร้อยนะ เก็บกุญแจไม่ได้นะ น่าจะบั๊ก อืม เอาเข้าไปนะฮะ เก็บกุญแจไม่ได้ทำไงต่อครับ แม่ชีจะมาแล้ว อ่า เราก็ยังจะเก็บอีกเนาะ หนีแม่ชีก่อนนะ ยังจะเก็บอีกนะฮะ จังหวะนี้ อ่า อ่า แม่ชีมาแล้วนะฮะ มันคลานเข้ามาแล้ว แล้วเราเปิดช่องแอร์ออกมานะฮะ เพื่อไปด้านบนใส่ฟิว อ่า เราใส่ฟิว โอ๊ยทุย เราขึ้นไปด้านบนก่อนนะ แล้วค่อยใส่ฟิว อ่า ขึ้นมาปุ๊บประตูปิดนะ ยังไม่ได้ใส่ฟิวนี่จะไปมองมันทำไมไม่รู้ ตอนนี้นะฮะ เข้ามาในครัว เปิดลิ้นชักไม่เจอนะ จะเอ๋ไม่เจอ ไม่เจอ แต่แน่ๆอ่ะเจอแล้วนะฮะ ได้สายเคเบิลมานะ อ่า จังหวะนี้นะ รอแม่ชีล่อแม่ชีนะฮะ โยนฟิวไป ฟิวหรือสายเคเบิลวะ เออ ฟิวนั่นแหละ อ่า ระหว่างรอแม่ชีก็เดินเดินออกมาเรียบร้อยนะฮะ แม่ชีมาจุกนะฮะ จุกออกไปเลย อืม ใส่เข้าไปโป้งเรียบร้อย ปิดประตูนะฮะ ปิดประตูดักหน้า ลงไปด้านล่างครับ จังหวะนี้ เปิดสวิตช์นะ โอ้โห แล้วเราก็จะเดินไปไหนครับ จังหวะนี้ เดินเข้าไปในห้อง อืม เอาเก็บกุญแจได้แล้ว ตะกี้น่าจะเกมบั๊กนะ เออ เก็บได้แล้วยังไงต่อ โยนนะฮะ เพื่อเรียกแม่ชีมา ปึ๊บ อ่ามาแล้วนะฮะแม่ชี โอเค เตรียมจุกนะ แม่ชีมาปุ๊บ ไปแล้ว แม่ชีตามมาแล้ว อ่าลุกไปนะ แล้วเราจะขึ้นไปชั้นสองเพื่อปลดล็อกห้องโครงกระดูกนะ อืม จังหวะนี้ก็เราก็กำลังขึ้นไปนะ อ่า เปิดประตู ปึ้ง เปิดประตูแบบจึ้งๆไปนะ เจอหัวแพะ เรียบร้อยนะฮะ ได้แล้วหนึ่ง puzzle นะฮะ ใส่เข้าไป โอ้โห โชคดีจัง เจอผ้าห่มนะ ใส่เข้าไป สองในสามครับ จังหวะนี้ แล้วเราเดินเออนะฮะ จังหวะนี้ทำไง อาเจอแม่ชีนะฮะ หัวใจวายไหม เมื่อกี้น่าจะหัวใจวายอยู่ อ่า เดินอ้อมออกไปด้านนอกนะ ปิดประตูดักหน้าเหมือนเดิม อืม เราจะเดินไปด้านนอกเพื่อหาโค้ดนะ เพื่อเราจะได้เอากรรไกรไปตัดเอาปีกด้านบนนะ เปิดมาปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่เจอโค้ดแล้ว เจอโค้ดแล้วยังไงต่อ เดินไปทางนี้ เปิดช่องแอร์นั้นเรียบร้อยช่องแอร์ รอแม่ชีนะ โยนโค้ดไปครับ เรียบร้อย เอาเอาเอา เอาผ่านได้นะ ทะลุได้ อ้อมนะครับ จังหวะนี้อ้อม อืม อ้อม เอาเจอแม่ชีนะ เรียบร้อยนะครับ ทางตัน อุ้ย อุ้ย หลบแม่ชีได้ว่ะ ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา แต่มันน่าจะเห็นแล้วแล้วแหละ จังหวะนี้ยังไง ยังไง เรียบร้อยนะ ทำเหมือนไม่เห็นแต่มันเห็นนะ อ้าว แล้วเรามาต่อนะฮะ วันสุดท้าย วันที่สามนะ เออ อืม แล้วก็เกิดมาเหมือนเดิมนะ คัดชื่อเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จังหวะนี้ อ่า เปิดประตูนะ ชนปุ๊บ เปิดช่องแอร์นะ ทำทุกอย่างเลย อ่า โอเค โยน โยนอะไรวะ เออ ช่างมันเถอะ อ่า แล้วเราก็เอาโค้ดนะ เราจะไปเปิดโค้ดนะ ไปเปิดที่ตู้มันอะเออ เพื่อเอากรรไกรนะ เพื่อใครสงสัยมันคือตู้อะไร ดูเลยนะฮะ นี่ เรากำลังเดินเข้าไปปุ๊บ เปิดตู้นะ นี่ได้กรรไกรมาแล้ว อ่ะ กระโดดข้ามไปปุ๊บ เปิดประตู อืม แล้วเราก็รอแม่ชีนะ รอแม่ชีมา โอเค แม่ชีเห็นแล้วละ เราจะเดิน จังหวะนี้เดินตัดอย่างนี้เลย อืม เสียวหลังมากนะฮะ จังหวะนี้ อืม แล้วเราก็เดินขึ้นไปด้านบนนะ เพื่อไปตัดปีก อืม ไปกันอย่างรวดเร็วครับทุกคน นี่ เปิดประตูครับ อ่า อ้าว อ่า ปิด ตัดปีกนะ เรียบร้อยปีกหล่นไปละ แล้วเราก็ลงไปหยิบปีกนะ ปีกนกอินทรีนะ
กูเป็นนกอินทรี
อ่า ได้ปีกนกอินทรีมาแล้วปุ๊บโยนทิ้ง อืม มาแล้ว อ่านะฮะ แม่ชีมาแล้วนะทุกคน อ้อมไหม เออ เดินตัดเหมือนเดิมนะ อ้อมแบบตัดเหมือนเดิมนะ เสียวหลังเหมือนเดิมนะ แล้วขึ้นไปชั้นสองเลย อืม ขึ้นไปชั้นสองเลยครับ นอนนอน เดินชนรูปนะ เพื่อให้แม่ชีตามมานะฮะ โป๊ะ เรียบร้อย โอเค ใส่นะฮะ นี่นะครับ ได้แล้วนะฮะ ซาตานนะฮะ ไม่เหมือนตรงไหนปากกามาวง อืม แล้วเราก็เข้ามาแอบนะ อืม แม่ชีไม่มาปิดประตูดักเลยนะฮะ แล้วก็รอแม่ชีมา เมื่อไหร่จะมาวะ อืม รอต่อไปนะฮะ ไม่ตัดทิ้งด้วยนะฮะ จังหวะนี้อามาแล้วนะฮะ แม่ชีเขาก็จะไปบูชานะฮะ นี่ แล้วก็เอาเลขนะฮะ เรียกอะไรครับ สองสองสี่ศูนย์นะฮะ เพื่อ เพื่อใครจะเอาไปซื้อนะ สองสองสี่ศูนย์ งวดนี้ออกแน่นอน อ่ะ ลงไปด้านล่างนะฮะ เพื่อไปปลดกล่องนะฮะ เปิดประตูดิ กล่องอะไรล่ะ เอาโค้ดนี้นะไปใส่นะฮะ ที่ประตูตรงนี้เลย
สอง สอง
สี่ ศูนย์ โป๊ะ เปิดมาได้ชิ้นส่วนหน้ากากนะทุกคน อ่า นั่งลงไป จังหวะนี้ก็ไปห้อง เขาเรียกว่าห้องอะไรวะ ห้องเก็บหน้ากากนะ อ่า ลงไปเลย ปิดคานไม้นะฮะ อ่า เราก็ลงมาปุ๊บ ใส่เข้าไปในแท่นโพเดียมตรงนี้นะ เสร็จทุย สำเร็จแล้วนะฮะ ภารกิจที่หนึ่ง อืม โอเคนะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะ งั้นผมขอตัดจบไปเลย
ตาย ไม่ตาย เอาตายก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ